สวัสดีครับ วันนี้ มาถึงแมตช์ชิงบัดดี้ไฟท์ประจำสัปดาห์ของร้านพี่นะครับ ร้านการ์ตูนพี่พงศ์ประจำวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม คู่ชิงอีกแล้ว คู่เดิมหน้าเก่าเหลาเย่ที่เคยมีมาหลายปีก่อนได้กลับมาอีกแล้ว
เนี่ย
ทางซ้ายมือก่อนเลย
เบื่อกันไหมครับสวัสดีครับ
ผมเองเอาไม่ใช่เหรอ
ต้าเอาอะไรมา
เอาจุติมาครับ
เฮ้ย จุติที่สัปดาห์ที่แล้วที่แพ้มันใช่ไหม
ใช่ใช่
เอามาเล่นแม่มเลย
รอบนี้ลองดูว่าจุติใครจะดีกว่า
อ้าวเจอ
วัดกันไปเลย <laughs> วัดกันไปเลย
กันแพ้นี่ขายขี้หน้านะมึง
เออก็นั่นแหละ
ไอ้ มิสเตอร์เพมเอาอะไรมาเล่น
จุติครับ
เฮ้ย deck เดียวกันเลยเหรอ
อืม
เอามึงวัดกันไปเลย บอลแมวลูกเต๋ามา
ว่า
ได้ของกัน
นี่เอ้ย
เรามาดูมือแรกกันครับ
เราจะแข่งกัน2 ใน 3นะครับ เบื่อคู่ชิงคู่นี้ว่ะ ถ้ามันมานี่มันรู้ มันจะชิงกันอีกนานไหมไอ้คู่เนี้ย ทุกสัปดาห์เปล่าวะ ต้องจับเจอกันหน่อยละ
กิ้งไก่
นี่
กิ้งไก่ซะด้วย
โยนคนละ2ลูกมากกว่าลงก่อน
โยน
ใครโยนก่อน
ใครจะโยนก่อน
เอาโยนไปเถอะเออ
แหม action เหลี่ยมกันเหลือเกินพวกมึงนี่
โยนไปเถอะ ยังไงก็เปลี่ยนผมไม่ได้
แล้วมึงทำไมขอโยนหลังไอ้อุ่น
เจ็ด เจ็ดใช่ไหม
7เวลามึงชิงมันขอโยนหลังอ่ะ
ผมอยากรู้ก่อน
เหมือนกันแหละ เอา 8 จุติลงก่อนนะครับเฮ้ยจุติทางซ้ายนะครับ
โอ้โหเฉือนเฉือน เชือดเฉือน
พี่ต้าลงก่อนเล่นกัน2 ใน
เอาลืมตัดกอง
3 นะครับ
อ่ะสับกองกันให้เรียบร้อย
กี่ใบดีไว้รุ่น
สามใบ
โอ้โหโอ้โหโดนกล้องไหมนะ
เอาห้าใบ จบ ทำอะไรบอ
ไม่รู้สะท้อนมาตรงเนี้ย
ทำอะไรบอไม่ทำหรอก ชาจว
เมื่อกี้วางตรงนี้แล้วมันไอ้ตรงนี้มันสะท้อนเนี่ย
อะไร
อืม
เอาแล้วอะไร
เอาไฟมาอีก2ตัว2ข้างหลังพวกมันอีก2คนตึก เฮ้ยลองไปเปิดตัวนี้ดิวิว
ตัวนี้ทำอะไรก่อน
อืม
Battle Phase ทำอะไรไหม
ปิด
อืม
โดน
เปิด
ดีไปนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
โอเค
ผมขอเช็คคนนี้ก่อน
อืม ทำอะไรต่อไป
ย้ำนะครับลูกเต๋าพี่เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์จะมาสีเพียบเลยนะครับ
ไม่ทำต่อไม่ทำได้โอ้จบแล้วจบแล้ว
ก็ใช่ไหม
ขอประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับวันพุธที่25นะครับมี FD นะครับของชินของบัดดี้ไฟออกซึ่งคุ้มมากเลยนะครับ199
กี่โมง
บาทเป็นการ
ทำอะไรแบบพี่นะคะ
ไม่
รวมการ์ดเก่าๆใหม่ๆอะไรเนี่ยรวมกันซึ่งมาจัด deck ให้พร้อมเล่นไม่ต้องซื้อหลายกล่องเลยซื้อกล่องเดียวคุ้มเลย199
เอาสี่ใบ
บาทมันเป็น clan อะไรมากนะ
เวิลด์
เวิร์อีกแล้ว
เคออสกับไรเทป่ะใช่
เฮ้ยทะลึ่ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
01เป็นเลเจนด์โซดีแอค
เลเจนด์นะครับโซเลียกแล้วก็เป็นอีก 02เป็นดาร์กเนส
02จะเป็นดักเนส
อ๋อกล่องปลายเดือน
อะไรนะ
จะตีละ
มัง
ทำอะไรวะ
มังกรบาปเลยอย่างอัศวินบาปเลยอย่าง
อัศวินดิอัศวิน
เอเซียบัดดี้คอทำอะไรวะ
ไม่ทำ
อัศวินดันชำระไอ้เหี้ย
สกิลเกิดทำอะไรไหมเปิดท็อปสอง
อืม ดูทำเลย
หยิบขึ้นมือหนึ่งใบที่เหลือไว้เก็บ
อืม
ทำอะไรต่อปะ
มือกี่ใบ
ไอหลังกล่องสุ่ม
หก
SD เนี่ยจะมีเขาเรียกอะไรนะบัตรลด บัตรซื้อของ
เอสสี่
50% ฟรี50 80 20ลดนะลด20ลด50อะไรเงี้ย
ลองดูก่อนทำอะไรต่อ
พวก playmat พวกซองอะไรต่างๆ
จะเลือด
แล้วหลังกล่องจะสุ่มตัวนี้
อืม
จิ้มสองใบนี้
ด้วยครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ให้ดูตัวนี้แป๊บหนึ่งโอ้โหดูนี่
โอ้โห
นี่แฟกครับนี่
กับดำวะ
แฟกดำ legend นะครับข้างหลังกล่องมีสุ่มนะครับ
ให้แชมป์เหรอครับให้แชมป์เหรอครับ
โคตรสวยเลยเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวพี่สุ่มแจกเลยอันนี้ได้มาใบเดียวเดี๋ยวสุ่มแจก
มันมี number ด้วยป่ะ
เฮ้ยมี number
ตัดไหมตัดไหม
เออมีว่ะ
มีไหมไม่มี
โป๊ะตัดโป๊ะ
มีครับ number อยู่ตรงนี้ครับ
เบอร์อะไรดูดิ
54ครับทับ
54
อ๋อมีแค่
ร้อย
อ๋อ
100ใบ
โอ้แต่ไม่ใช่เลขสวยฮะไม่ใช่เลขสวย
อ่ะงั้นมึงไม่ต้องเอานะ
เลขสวย เอา
เดี๋ยวส่งชื่อออกโอ้โหเบอร์54นะครับจะมองเห็นกันไหมเนี่ย ปุ๊บมองไม่ได้กล้องไม่โฟกัส เล่มจะอยู่ขวาล่างนะครับนี่ตรงนี้
เตรียมมาอยู่ตรงนี้ละเตรียมมาอยู่ตรงนี้ละ
เฮ้ย
ไปงั้น
อืม
สัปดาห์นี้ยังไม่แจกสัปดาห์นี้ฝนตก
เอายัง
สัปดาห์นี้ฝนตกคนมาน้อย
ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าแล้วกันแจกผู้เข้าแข่งขันนี่แหละ
ตัดไหม
ตัดเวทนะครับ
สุ่มแจก
แต่ยังตีอยู่นะโอเค
มาตี
เสร็จแล้วเรียกกูได้นะอุ้มมันเรียกเดียวกันเนี่ย
เอาเลย
อันนี้ใช้ skill ของอาวุธ
บอกเลยว่า deck out หรือเปล่าไม่รู้พี่ก็ไม่เคยมันเล่น deck เจอกันนะ
เออ
5 ใบเอง
ไม่เอาครับเอาเปลี่ยนล้อครับเริ่มใหม่
อ๋อลืมบอกนะครับว่ามี Lost World ทั้งคู่เลยนะครับนี่ตรงนี้
ตีข้าง
มี sideboard ไหมเนี่ย
ไม่มี
ลืม sideboard
ครับ
sideboard
ไม่มีครับ
เอาลืมกันหมดเลยฝนตกวันนี้ ไอ้ต้ามาเช้าเนี่ยแต่ยังทันแข่งพอดี
จ่ายเลือดสอง
นอนกี่โมงวะต้า
ประมาณตี 5
เฮ้ยเด็กๆอย่าเอาอย่างนะครับมันเล่นเกมนะคน แต่ว่าตอนนี้ช่วงพี่ต้าเขาว่างเขารอเข้ามหาลัยก็ยังทำได้นะครับเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ เพลงเมื่อคืนนอนกี่โมง
5 ทุ่มทำการบ้านอยู่
อ๋อ ทำกันบ้าน
อ่า ดูนะคิดก่อน
เก็บร้านแต่ลืม
อ๋อเก็บร้านอ๋อช่วยแม่ทำงานดีมาก
โอ้โห
เป็นเด็กกตัญญู โดนบังคับ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้มาเล่นวันนี้
เท่าไหร่ปะ
อืม
สังเกตหนึ่งโซ่
ลูกพี่
แต่พ่อแม่สอนดีนะให้ลูกทำงานเนี่ย
ใช่ครับ
เมื่อกี้ตีค่ะ
ทำอะไรไหม
อืม
เสียงไกลๆเมื่อกี้
ตัดเฟสเลย
เดี๋ยวไอ้แฟรงค์ไม่ได้ให้
ใครมา
เฮ้ยตีเพิ่งตีครั้งที่สองแค่ยกเลิกเฉย
ทำงานแฟรงค์มันอยากได้เงิน ไม่ได้ช่วยทางบ้านทำงาน
ใช่ปะตีครั้งที่สอง
อืม
โอเค
ตอบนะ โอเคต่อ
final phase นะ
อืม
ไอ้ตาวไอ้ตาว
โอเคตัวนี้ก่อนยิงเลือด2คิว2ตัวนี้คิว8เป็น17
อืม
จุด 2
โอ้โห
เราเล่นกัน2 ใน 3นะครับชนะ2เกมรู้เรื่อง
เกมละครึ่งชั่วโมงไปเลย
ทำอะไรต่อ
เฮ้ย
อืมเดี๋ยวจบไปแล้ว
ใจเย็นเลย ถ้าเกมละครึ่งชั่วโมงก็เกมเดียวก็พอมั้ง
เมื่อกี้ลำอะไรไปบ้าง
เดี๋ยวหลังจากจบบัดดี้ไฟท์เราจะแข่งแวนการ์ดภาควีนะครับซึ่งเป็น deck ใหม่แวนการ์ดนี่ออกอุลตร้ามังมาครับในร้านนี้คึกคักกันใหญ่เลย
ควรไปแล้ว
แข็งแกร่งจริงนะ
ทำอะไรไป
เก่งจริงครับ
โคตรเก่งเลยอะเมื่อวานนั่งดูเล่นกัน
เนี่ย
ชาร์จ2.2 จบเทิร์นยัง
จบแล้ว
ปีรถ
โอ้โห
อุ้ย
มา
วี
โอเค
แต่วัน
มาแต่วัน
ทำอะไรไหม
อืม
มันจะเฉียงกันตรงลอสนี่หว่านะลืมไปเฮ้ยไปแฟกแปลกๆวะต้า
อะไรนะครับ
อะไร
ใบไหนใบนี้
อ่า
ได้มาจากร้านนี่แหละ
เอาเหรอ
โคโลโบ
ใช่
อ๋อเอาชุดโคโลโบ
ใช่
โคโลโบใครไม่รู้
โคโลโบ REC 19
E49
อ๋อ19
ตัดเท่าไหร่
พี่แจกไปนานแล้วนี่หว่าตัวเนี้ย
1 2 3 4 5 6 7แจกตอนนี้เนี่ยช่วงโควิดอะที่มันจะเป็นของโปรโมร้าน จัว
อ๋อช่วงซื้อครบเหรอ
ใช่ชาจัว
นานแล้วจำไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้อยู่
ซื้อครบ300
บางวนอเวจีทำอะไรไหม
อืม
ทุกคนเข้าสู่วังวนกันดีกว่า
โห ไม่ถาม
ไม่ใช่คอร์ส
โอ้โห
มาแล้ว
ทำอะไรปะ
มิสเลีย
ใบลิมิต ใบลิมิตมาแล้ว
อืม พอก่อน
ไม่ต้องใช้โซ่อ่ะ
อ่ะไฟแตกอ่ะ
หึ
ไฟแตกอ่ะ
ใส่แตกใส่แตก บึ้ม โอเคจะได้สองบึ้ม เคาน์เตอร์โอเวอร์เทิร์น ทำอะไรปะ
อันไหนเกิดอันไหนเกิดก่อน
เดี๋ยวย้ำประชาสัมพันธ์เรื่องการซื้อขายของกันหน่อยนะ
ก็โอเวอร์เทิร์นโอเวอร์เทิร์นก็เป็นเคาน์เตอร์
เหรอ
อืม
โอเคเป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหม
อ๋อกำลังซีเรียสเว้ย
ใช่ใช่โอ้ก็เหมือนโอเวอร์คิว
ไม่รู้
เอ้า
ใครที่ซื้อต่อไปนี้นะครับ
ฮะ
ละ
จะเคาน์เตอร์ไม่โอเคโอเคเคาน์เตอร์ก่อน
งานทำอะไรปึ๊บ
แล้วยอที
เอาเกินห้ามเกินสาม
อ๋อ โอเคตอนนี้กลับมาสองจะสังเกต
ตอนนี้นะครับใครที่ซื้อชิน TD 04 หรือ
มีกองอันนี้ไม่ได้อยู่ดีใบนี้
FD นะครับถ้าถึง 300พี่จะแจกใบนี้นะครับ
ใบนี้
อันนี้เพลงคือไล่หลังจบ
เดี๋ยว
ได้
โอ้มันสะท้อนว่ะ
ไล่ก่อนก่อน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่
ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ไล่ก่อนเทค
นี่ใบนี้นะครับ
โอเวอร์เทิร์นไปแต่เดี๋ยวจะโดนบึ้มอยู่ดี
คนที่พีมานะครับที่ PFD มานะครับ
ก็โดนไล่สองด้วยปะใช่
จะแจกจนกว่าจะหมดนะครับหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ
เอาแล้วเวทใบนั้นไปไหน
เวทอะไรอะ
เวทใบที่ไล่ ต้องเวทเอาออกมาก่อน มันยัง
เนี่ยเหรอ
บัลลังก์
ใช่ใช่เพราะมันคือไล่ใบแรกถูกไหมอันนี้เคาน์เตอร์ใบที่สองเก็บกองก่อน
เฮ้ย มันทำอะไรวะเนี่ย
จะเหลือใบ
ใช่อันนี้ไม่ได้อยู่ในสนามมันเป็นการไล่
อืม
จะเหลือแค่ใบนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวมันจะทำเทคต่อบึ้มสองเลย
เฮ้ยใครสั่งทำอะไรเนี่ยพี่ไม่ได้ฟัง
โอเวอร์ครับโอเวอร์เทิร์น
ใครสั่งเนี่ย
ตัดกี่ใบ
ต้าทำ
เจ็ด
แล้ว
1 2 3 4
จริงๆมันผิดเลยที่เราเล่นครั้งก่อน
6 7
ทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ผิด
มันจะเก็บแค่ มันเก็บแค่ลอส
เก็บแค่ลอสไม่มันจะไม่เก็บพวกตัวเก่า
แล้วใครไปเก็บตัวเก่าอ่ะ
ก็
เพมแต่ผมเป็นคนบอกเองว่ามันต้องเก็บ
ทำ
อ๋อ
ตัวเก่า
อ๋อมันบอก skill พี่
มันจะได้จั่ว
ใช่ใช่ใช่
มันจะได้จั่ว6ฟรี
โจหก
ไอเพลงก็เลยเออดีเก็บมากูก็เอา
โจหก
<laughs> แต่เพลงก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับมันก็เลยยังงงๆกันอยู่
ชาร์จสองเกต
มันได้มือฟรีเลยมันโกงจัดเลย
มันกลับมาเล่นไม่กี่วันมันเข้ามาชิงเลยเหรอวะเนี่ย
โอเคแล้วก็เทคใบนั้นต่อบึ้มสองใบได้จั่วหนึ่ง
อืม
จั่วเลย
ตอนเล่นนี่โดนไอ้จีโน่โดนไอ้เฟียตบเละเลยนี่หว่าตอนเล่นแต่ก่อนกลับมาใหม่ๆเนี่ย บอกแข่งจริงแม่งชิงเลยเว้ย
เด็กมันโกง
โกงใช่ไหมไม่ได้เก่งฮะ
ยังมีผลวังวนอเวจีอยู่นะตอนนี้
อืม
ไม่ต้องเชื่อเพื่อนทำอะไรปะ
โอเค
ชาร์จสอง บวกสองไลท์จนหนึ่ง บวก10ไลท์ทำอะไรไหม
ไม่ค่ะ
27 เลยเลย
เอาเข้าไปเอาเพลินเลยมึง กดเพลินเลยมึง
คอได้2 ตัวใช่ไหม
ใช่
นับหนึ่งนับสองครบแล้ว
แบทเทิลมีตัวยกไหม
ไม่บอก
ถ้ามีตัวยกก็
อืมแป๊บนึงนะ
รอดเลย
สวยเลยเพลง ไอเพลงเอ้ย โคตรเฟงเลยเพลงบอก มิสเตอร์เพลง
ต่อเลย
โอเค อ่า สามคิ
อ๋อเดี๋ยวค่อยตอนแวนดีกว่า แอะ
โอเคจะ final phase แล้วทำอะไรเปล่า
อืม ไม่ค่ะ
ไม่ทำ
ยิงบีม
ทำเลย
โอ้ย เมื่อกี้มาเก็บผมทำไมผมจะแปลงร่างเป็นลอสเวอร์อยู่แล้ว
จะสาม ยิง10 ไลท์ หมดไหมโอเค
ไป ต่อเกม2เกมแรกก็ฝั่งซ้ายมือนะครับ จุติต้าชนะไปก่อนนะครับชนะจุติเพม เดี๋ยวไปเจอกันเกมต่อไปแตกการ์ดกันไป หลังจากเราแตกการ์ดเราก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเก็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 บสลับปั๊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 บ
แต่เมื่อกี้โชคดีโจได้วังวนเวจีด้วย
เดี๋ยวตาเกมต่อไปนะครับ เพมมีสิทธิ์เลือกว่าแพ้เพมจะลงก่อนหรือลงหลัง
ลงหลังก็ได้
เอาลงหลังเหรอ ถามจริง
ไม่รู้ไม่รู้มันมองฉันอย่างนั้นเลย
เอาตกลงเอาไงเอาอีกทีดิเพมอีกทีดิ
เคยมีแดดมามอง
ลงหลังก็ได้
ลงหลังนะ
ฉันไม่รู้
เฮ้ยมันลงหลังมันดีกว่ายังไงวะใครรู้มั้ง
ขึ้นลอสก่อน
เดี๋ยวตัดเท่าไหร่ตัดเท่าไหร่
เฮ้ยไม่ใช่
เอา
มันล้อไม่ขึ้นก็ตายดิ
พออีกฝ่ายบอกจบเธอปุ๊บขึ้นลอสเลยอะไร
เอาสี่ใบ
มันการ์ดเหมือนกันทำไมมันขอลงอันนี้พี่ไม่รู้จริงเนี่ย
เงี้ย
เด็กนี้เวิร์นี้พี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อุ้มรู้ไหม
ได้ลำก่อนละ
ก็
หรอ
ถ้ามีเวทเซตอาจจะดีถ้าได้เริ่มก่อน มีไหม
มันจะได้หาของในเทิร์นฝั่งข้ามไง
ฮะมีไหม
อะไร
ลงก่อนเลยต้ามึงอะ
ผมลงก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่เพราะเพมเขาฟัง
เทิร์นไปลงหลัง
จัว
ทางขวามือนี่ครับเกมที่แล้วแพ้ไปนะครับแต่ว่าขอลงทีหลัง
คิดว่า ชาร์จดอ ชีวิตหนึ่งไลท์ทำอะไรไหม
อ่า
ของฉันทั้งงอยเหงา
ทำอะไรบ้างเจ็บเลือดสอง
ถึงคู่แข่งก่อน ใช่ป่ะเธอเรา
โอ้ขอโทษ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
battle เลย battle เลย
ใบเหลืองมาแล้วนะต้า
battle เลย battle เลย
เกมนี้หนึ่งเหลือง ถือว่ารักไก่ ดีได้เพลงมันรู้ไอ้ต้าพลาดแล้วมึงอ่านดีๆ เกมนี้ห้ามอีกแล้วนะเหลืองไปแล้วนะ
อืม
ใบเหลืองพี่จะทำเป็นเกมๆไปแล้วกันนะครับ ไม่รวม
นี่ช่วงเข้า Battle Phase
อันนี้เลยใช่ไหม
กระโดดมาแล้วเป็ดน้อย
เทิร์นใครเนี่ย เทิร์นพี่ต้า
เทต้า
เจอผม
แบบ
พันเถิน
อ่าจั่วได้เหมือนกัน
ไอ้จะรีบเลยเพม
มีลอสนี่ไง
ไอ้เคบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้อ๋อลงหลังจะได้
แค่บอกว่าลงหลังได้ขึ้นลอสก่อน
ขึ้นรถก่อนเฮ้ย
เอาสามใบ
กี่ใบ
ขึ้นรถเร็วใช่ว่าจะชนะนะเฟ้ย
เน่าไงมือเน่า
จบมีชัยไปมาครึ่งคือเราก็ดีชัย
เอาเลย เริ่มเลยเริ่มเลย ไล่ทำอะไรไป
อืม
อันนี้ไล่เลยช่วงเข้า
ทำอะไรอ่ะ
ชาร์จสอง
เมนเฟส
2ชัด2.2
โอเคต่อเลย
โอเค เชิญ
อืม
อ้าวไม่มีอะไรแล้วมีอะไรเปล่าเกรดไม่มีเอาแล้วเพม ชาร์จไปก่อนหนึ่งดอก
ตอนนี้ไม่มีเกตต้องมีการปั๊มเกต
ตึบ
สรุปมีวังวนอเวจี
เปลี่ยนแรกๆเสียข้อเสียคืออะไรเกรดไม่พอเนาะ
ใช่ใช่
เกรดมันน้อย
มีเสียไปสองเกตตอนเปลี่ยนไป
แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเร็วเราก็ได้ทำก่อน
โอ้
โอ้วางวนคราวนี้ก็ไม่ต้องใช้เกรดอีกแล้ว
ย
เฮ้ยจริงเหรอตัวนั้นทำอะไร
ลดค่าทำลายค่าคอร์สทั้งหมดใช้ฟรี
โอ้โหยิงทิ้งได้ไหมเนี่ย
ชีวิต
ไปการไล่ครับ
มันแค่ตัดเวท
ตัดเวทอะ
มิสเลียบอ
มันปัดเวทได้ครับ
มิสเลียบอ โอเค
นี่ว่าผมไม่มีเกรดใช่ไหม ผมก็ไม่มีจริงๆอ่ะ
โอเค ไม่ต้องยิงปึ้ม
ทำอะไรครับ
ได้ในตัวเองได้หรือไม่ได้
ทำไมเลย
ได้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 ใบนั้น
ได้
อ๋อ
ได้ใบนั้นได้
โอเค
เบิ่มใช่ไหม
เชื่อเพมเขาเถอะเพมเขาแม่นอยู่ ยอมตายก็ได้เอาเลย
จั่วอีกแล้ว
ตอนนี้มือเหลือแต่รอดยัง โอเค รอยทีเลย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ไม่รู้เดา
อุ้ยกระโดดมา
ใช่ป่าวเดี๋ยวพี่ไปแอบดูหน่อย
อันนี้ไม่ต้องจะประกอบ
ฮะ
อันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าคอร์ส
ใช่ไม่ต้องจ่าย
โอเค
ถูกแล้ววัยรุ่น
โอ้โห ใบนั้นมันเจ๋งเว้ย ขึ้นมาได้ไงไว้เพม
ขึ้นทั้งสองคนเลยนะมือได้ทั้งคู่เลย
แบทเทิลบอล โอ้
ติดอาวุธ
ปืนปิ้วปิ้ว
ปืนพีเดเตอร์
เอาไงดี
อ้าวเข้ามาได้ไงไว้ฟอน สายโยนไปข้างนอกเสียงดัง
อืม
แบทเทิลนะ มิสเซเลีย
อุ้ย มิสเลีย
อ๋อจะกดไม่ได้
ใช่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
ทำอะไรไป
มาช้าง
ทำอะไรไป
มาช้าง
บัดดี้คอ คิวได้นะ ใช่ไหมระดับสอง
ไอ้นี่ไม่บล็อกคือวะ
ฮะ
ไม่มีอะไร
คนนี้ไม่มีบล็อก ก็เป็นร่างแหละ
โอเคโอเค
อืมต่อเลย
เฮ้ยหัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
กิฟฟอนนะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ฟอน
ขออนุญาตหลบยกใบนี้กลับขึ้นมือ
อืม
ยกหลบ
ติดกลาง
ติดกลางสังคี
นี่แมวประจำร้านครับแมวเจ้าถิ่น รองผู้จัดการร้าน
ทำอะไรปะ
กิฟฟอน
ใบนี้ขึ้นมือ
เจ็บเลย
เจ็บไล่หนึ่ง โดดตัวนี้ทำอะไรปะ
อืม
ตัวต้องสอง พลังมือโอ้โหมันก็
อ้าวพี่นกมาแล้วพี่นกเมื่อวาน
ใบนี้กลับขึ้นมือ เกตเจ็บแล้วก็เจ็บสองไลท์
อันนี้คือ โอเค
ยังไม่เห็นอุลตร้าเห็นยังอุลตร้าแมวดูในคลิปยัง
มือกี่ใบพี่คะ
หลายกาด
ยกหนี ยกไม่ยอมมาด้วย
อืม
ไปนั้นตี
เอา
ใบนี้หลบทำอะไรไหม
ถาม
ใส่แต่ก็ต้องสอง ขึ้นมือหนึ่งใบเท่านี้เจ็บไปเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะสามปะ
ลืมนะ
สาม ไม่สี่ปะหนึ่งสอง
สอง
สามสี่ห้าตอนนี้เจ็บไปห้า โอเค แล้วนี่อะไรเนี่ย หลุมใช่ไหม หรือว่าอะไร what
นี่
อ๋อ
อะไรอะไรเนี่ย
<laughs> งงว่ามันคืออะไร
แค่ลิตเติ้ลลือ
ใจเย็นใจเย็น
อ่า
ใจเย็น
ผู้แข่งต้องชี้ให้ดู
อืม มือกี่ใบครับปิตา
ขอแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้อันนี้คือเมื่อกี้เป็นไอเทมตีใช่ไหม
ใช่
โอเค ตอนนี้มือมี5ใบ
ห้าใบ
ห้าใบล็อตเวอร์สอง
เบอร์สตรีใส่เกิด
ไม่ใช่
อืม
มิสเซีย
มือมีหนึ่งว่ะ
ใช่
คืออะไรอ่ะ บอกได้ไหม ทำไมปะ
อืม อันนี้ยิงไม่ได้อืม
แต่ใบนั้นได้ใช่ไหมโอเคจดสอง
บายได้ด้วยจัว
โอเคเมื่อกี้ถือว่าตีวืดไป
ตีได้อยู่ไหมเนี่ย
สามขี้
กี่คิดอ่ะ
สามสี่ สาม
โอ้โห
เหลือสอง
หาแล้ว
แป๊บหนึ่งสิ
โอเค
อื
อุ้ย
พี่ตัวโต
มปั๊มเลือดก่อน <laughs> เอาปั๊มเลือดก่อน
ปั๊มแปด ปั๊มแปดไปเลย
มีอะไรไปต่อไหมไม่มีโอเค
บอมแปด คืออะไรพี่
Final Phase ยัง
อ่ะ final phase
ตอนมันเด้งอะพี่ final มันได้ยิงได้เพิ่มแปด
ฮิวเลือดแปด จั่วสอง
ได้จั่วสอง
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ารังเกียจ
โอ้โหน่าเกลียดจริงว่ะ น่าเกลียดมาก
ทำอะไรไป
นี่ค่ะ
มีใบเดียวไม่ทำครับ
จั่วสอง
แล้วจะงงเลยครับโค้ช
มันวางความแล้วมันปล่อยการ์ดเลยเว้ย เขาเรียกว่าปล่อยจอยครับตอนนี้
มีอะไรลำต่อ
ดูเขาระบำไป
แค่นั้นแหละบีลอส
อุ้ย
เฮ้ย
เลย
จบเทิร์นใช่ไหม
ใช่
ใช่
เอาฐานอ๋อเนี่ยไม่เข้าเธออีกเหรอเนี่ย
ยังครับยังอยู่ Final Phase อยู่
โอ้โห พี่ต้องเข้าไปแล้วเนี่ยดูมันเพลินไปหน่อย
กี่ใบ
เอา
เอ้ยทำไมบึ้มไปนั้นอ่ะ
สาม
ไม่ครับฉันไล่เทิร์นที่แล้ว
อ๋อลืมมาออก
ไม่ได้เอาลงดอก
เพียงแค่วางไว้ว่าไล่ไปแล้ว
ใช่ใช่วางเลย
อืม
จั่ว ทำอะไรบอ ไม่ทำ
ไม่ทำ
ชาโด ทำอะไรบอ เทมนั้นน่ารำคาญมาก
มันถือใบเดียวนี่ต้องถามตลอดว่าทำอะไรป่าเผื่อมันถืออะไรใบพี่เลนไว้ เนี่ยถือใบเดียวครับไม่รู้พี่เลนเปล่า
เสร็จ
โอเค
เวสเซตนามาเกียรติ
โอเคคือโอเค
จะก็รู้กันอยู่แล้วมันคืออะไรไปนะ แป๊บนะขอคำนวณ
มือล้อสั่งไว้อะพี่
<laughs> ใช่สองใบ ขอคำนวณแป๊บ 3 4 5 6 7 8 9 10 พอดี
2 1 2 2 3 4 ปึ๊บ
ปรับเรื่องเป็น10
อือฮึ
อ่ะจั่วเพิ่มด้วยล่าได้ใน turn คู่แข่งอีกแล้ว <laughs> battle
อืม
พอดีเป๊ะ3
ตึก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 
double 1 1 1 1
โอ้โห ไอเพลงขึ้นไม่ดีเหรอ
มีไอ้นี่ <laughs> มีไอ้นี่ผมจำได้เพราะผมยกไป
อ่ะ ตบมือกันหน่อยแล้วต้อนรับคู่เดิมน่าเบื่อป่ะต่อไปนี้จะเป็นคู่นี้ตลอดป่าวะ วันนี้ก็ พี่ต้าก็ชนะไปนะครับด้วยจุติเจอกับจุติลอตเวลเปลี่ยนก่อนใช่ว่าจะดีนะ
แต่รอ
หรือว่ามันขึ้นไม่ดี
เพลงไม่มีของฝาก
ใช่ไม่เป็นของฝากโอ้
เฟรมขึ้นไม่ดีเหรอ
แต่มีวังวนแต่มีวังวนก็ดุ้งแล้วแหละ
อ่ะเราก็ จบคลิปแค่นี้อย่าลืมนะครับช่วยกันอุดหนุนร้านพี่นะครับ
เจอเจ้าหนูดุงกว่า
เจอฟาร์มไม่อยู่
พี่ทิ้งลิงก์ร้านของ Shopee และ Lazada ไว้ใต้คลิปนี้นะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยกันหน่อยเร็วไป
เจอเธอนี้ดุงกว่า
เย่
แล้วครับบ๊ายบายหน่อยอุ้ม
หาไปเนี่ย
อะไรครับ
ถึงมือฉัน
เออ